ตัวอย่างการเลี้ยวเบนของแสงผ่านเกรตติ้ง 1. ฉายแสงความยาวคลื่น 500 นาโนเมตร ให้ตกกระทบเกรตติ้งอันหนึ่งในแนวตั้งฉากพบว่าเส้นสเปกตรัมลำดับแรกเบนจากแนวกลางไป 30 องศา อยากรู้ว่าเส้นสเปกตรัมลำดับแรกที่เบนไปจากแนวกลาง 45 องศา จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ เราทราบอะไรบ้างเอ่ย เราทราบความยาวคลื่นให้เป็นแลมด้า1เท่ากับ 500 นาโนเมตร แล้วก็เส้นสเปกตรัมลำดับแรกเบนจากแนวกลางให้เป็นเซตา1 30 องศา แล้วก็เซตา2เท่ากับ 45 องศา แล้วก็แลมด้า2เราต้องการหาถูกไหม ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราก็วาดรูปก่อน นี่ก็จะเป็นเกรตติ้งจำนวนช่องหลายๆช่องเนาะ เกรตติ้งที่มีจำนวนช่องหลายๆช่อง ตกกระทบไปยังฉาก นี่ก็จะเป็น A0 แถบสว่างกลาง เขาบอกว่าสเปกตรัมลำดับแรกเป็นจากแนวกลางแสดงว่าลำดับแรกนี้ก็คือ n เท่ากับ1แสดงว่าลำดับแรกก็คือ A1 นี่ก็จะเป็นมุมเซตาแสดงว่าเขาเนี่ยทดลอง2ครั้งเนาะ ทดลอง2ครั้งโดยที่ n เนี่ยก็เท่ากับ1 d ก็เราจะพบว่าช่องตรงนี้ช่อง d d ก็จะเท่ากัน d เท่ากัน แต่อะไรที่ไม่เท่ากัน เซตาและความยาวคลื่นไม่เท่ากัน ก็จาก d sin เซตาเท่ากับ n lambda เราก็ทำให้เป็น2สมการเนาะ อันแรกก็เป็นสมการที่1ก่อนก็เป็น d sin เซตา1 sin เซตา1ก็คือ30ถูกไหม30องศา n ของเราเป็น1เราไม่ต้องใส่ก็ได้ แลมด้าของเราเป็นแลมด้า1ก็เป็น500นาโนเมตร เป็นสมการที่1สมการที่2ของเราก็จาก d sin เซตา2เซตา2ของเราเป็น45องศา n ก็เท่ากันก็คือ n เท่ากับ1เหมือนกันแลมด้า2ก็คือเราต้องการหานี่ก็จะเป็นสมการที่ แล้วก็นำสมการที่ 2 หารด้วยสมการที่ 1 ก็จะได้ว่า d sin 45 องศา หารด้วย d sin 30 เท่ากับแลมด้า 2 ส่วนด้วย 500 นาโนเมตร แล้วก็ d ตัดกันได้ แล้วก็แทนค่า sin 45 sin 30 ลงไป ย้าย 500 นาโนเมตรขึ้นมาคูณ sin 15 ของเราก็เป็น รูท 2 ส่วน 2 sin 30 เป็น 1 ส่วน 2 ก็เป็น 2 ส่วน 1 เท่ากับแลมด้า 2 2 ตัดกันได้ แลมด้า 2 ของเราก็จะเป็น 500 คูณกับรูท 2 นาโนเมตร หรือแลมด้า 2 ของเราก็จะเป็น รูท 2 ของเราก็จะประมาณ 1.414 คูณกับ 500 ก็จะเป็นประมาณ 707 นาโนเมตรนั่นเอง เราก็ตอบเนาะว่า เส้นสเปกตรัมลำดับแรก ที่เบนจากแนวกลาง 45 องศา จะมีความยาวคลื่น 707 นาโนเมตร ข้อ 2 การเลี้ยวเบนของแสงความยาวคลื่น 550 นาโนเมตร ที่ตกกระทบตั้งฉากกับเกรตติ้งชนิด 4,000 เส้นต่อเซนติเมตร จะให้แถบสว่างบนฉากกี่แถบ แล้วก็วาดรูป ก็จะเป็นระยะห่างระหว่างช่องเกรตติ้งเนาะ มันก็จะเป็นเกรตติ้งตกกระทบยังฉาก นี่ก็จะเป็นแถบสว่างกลาง A0 ก่อนอื่น เรารู้ว่าความยาวคลื่นของแสง อันนี้ก็จะเป็นแลมด้าเท่ากับ 550 นาโนเมตร ก่อนอื่นเราก็ต้องหา d ก่อนหา หาระยะห่าง ระหว่างช่อง ก็คือ d ก็เท่ากับความยาว ส่วนด้วยจำนวนช่อง ความยาวของเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย เขาบอกว่า 4,000 เส้นต่อเซนติเมตร ความยาวก็เป็น 1 เซนติเมตร เซนติเมตรของเราเป็น 10 กำลังลบ2ทำไมเป็นเมตร จำนวนช่องของเราเขาบอกมาแล้วว่า 4 ช่องหรือเส้นก็ได้เนาะ เราอาจจะใช้แทนกันได้ 4,000 1 หาร 4 0.25 คูณ 10 กำลังลบ 5 เมตร หรือ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตร นั่นเองดี เขาถามว่าจะให้แถบสว่างบนฉากกี่แถบก็จากอะไรเอ่ย จาก D อะไรเอ่ย D sin เซตาเท่ากับ n แลมดา sin โดยที่ sin เซตาเนาะ เซตาเราก็ให้เป็นเซตาที่มีค่ามากที่สุดก็เป็น 90 องศา D ของเราก็แทนไปได้เลย ที่เราหามา 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตร คูณอยู่กับ sin 90 องศา มีค่าเท่ากับ 1 n เราต้องการหาแลมดาของเรา 550 นาโนคือเท่าไหร่คะ 10 กำลังลบ 9 เมตร นั่นเอง ต้องการหา n ก็จะเป็น 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตร ส่วนด้วย 550 คูณ 10 กำลังลบ 9 เมตร เป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย 2.5 หาร 550 n ของเราก็จะเป็น 0.0045 คูณ 10 กำลัง 3 เมตร หรือ n เท่ากับ 4.5 4.5 จุดห้านี้เราปัดทิ้ง แล้ว n ของเราก็จะเป็น 4 n ที่เราจะใช้ก็ 4 ประมาณ 4 แต่ว่าเขาถามว่าแถบสว่าง จะให้ แถบสว่าง ปรากฏบนฉากกี่แถบ ก็ต้องเป็น แถบสว่างบนฉากเท่ากับ 2n บวก 1 ก็เท่ากับ 2 คูณกับ 4 บวก 1 ก็จะเป็น 9 แถบ เราก็ตอบว่า จะให้ แถบสว่าง บนฉาก 9 แถบ 9 แถบนี้มาจากไหนก็ ซ้าย 4 แสงสีขาวที่ผ่านเกรตติ้งที่มีจำนวนช่องเท่ากับ 120 ช่อง ต่อความยาว 1 เซนติเมตร ถ้าต้องการให้แสงสีเขียว ซึ่งมีความยาวคลื่น 500 นาโนเมตร เลี้ยวเบนห่างจากแถบสีขาว 0.6 เซนติเมตร จะต้องวางฉากรับให้ห่างจากเกรตติ้งอย่างน้อยเป็นระยะทางเท่าใด ก่อนอื่นเราวาดภาพก่อนก็แล้วกัน วาดภาพ นี่ก็จะเป็นเกรตติ้ง นี่ก็จะเป็นฉากรับภาพ เกรตติ้งก็มีจำนวนช่องหลายๆช่อง ซึ่งระยะห่างระหว่างช่องเนี่ยเท่ากับ d แต่ละช่องเท่ากันหมดเลย เขาบอกว่าที่จุดกลางเนี่ยทุกสีรวมกันจะกลายเป็นแสงสีขาว แสดงว่าแสงสีขาว จะอยู่ที่ตำแหน่ง A0 ตรงนี้ จริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะ เกรตติ้ง แล้วเขาบอกว่า ถ้าต้องการให้แสงสีเขียว เราก็สมมติสีเขียวเนี่ยน่าจะหมายถึงแถบแรก เพราะว่าใกล้กับ A0 มากที่สุด ก็จะเป็น แถบสว่างแรกก็จะเป็นตรงนี้เนาะ A1 แสงสีเขียว เขาบอกว่าซึ่งห่างจากแถบสีขาว 0.6 เซนติเมตร ตรงนี้ก็คือระยะ x ตรงนี้ก็จะเป็นระยะ x ก็คือ 0.6 เซนติเมตร จะต้องวางฉากรับให้ห่างจากเกรตติ้งอย่างน้อยระยะทางเท่าไหร่ แสดงว่า L จะเป็นเท่าไหร่ คือเราต้องหามา เราก็เริ่มหาจากหา d ก่อน หา d และระยะห่างระหว่างช่องเนี่ย หา d ได้จาก d เท่ากับ ความยาว ส่วนด้วยจำนวนช่อง ความยาวเขาบอกว่าเป็นเท่าไหร่ 1 เซนติเมตร 1 คูณกับเซนติเมตร เซนติเมตรก็เป็น 10 กำลังลบ 2 เมตร ส่วนด้วยจำนวนช่อง เขาบอกมาว่า 120เราก็ตั้งดีไว้แบบนี้แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปแทนค่า เขาต้องการหา L ก็จาก d x ส่วนด้วย L เท่ากับ n lambda n ของเรา a 1 n ของเราก็เท่ากับ 1 เขาต้องการหา L ก็จะได้ dx ส่วนด้วย n lambda d ของเราเป็นเท่าไหร่ เราก็ยกมาเลยจากตรงนี้ ก็เป็น 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 ส่วนด้วย 120 เราทำให้เป็น 12 คูณ 10 ก็ได้ x ของเราเขาบอกมาแล้ว 0.6 เซนติเมตร เป็น 10 กำลังลบ 2 เมตร ส่วนด้วยและ n ของเราเป็น 1 แล้วก็แลมด้าของเราก็เป็น 500 นาโนเมตร นาโนเมตรในที่นี้คือ 10 กำลังลบ 9 นั่นเอง เมตรตัดเมตร L ของเราก็จะได้เท่ากับ 0.1 คูณ 10 เมตร หรือ L เท่ากับ 1 เมตร หรือ 100 เซนติเมตร นั่นเอง แล้วก็ตอบว่า วางฉากรับให้ห่างจากเกตติ้งอย่างน้อย 1 เมตรนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วข้อนี้